สวัสดีค่ะแล้ววันนี้กับเราสามศาสร์ที่เกี่ยวกับช่องตัวดาวนิเชียลนะคะซึ่งวันนี้แงนคุณแม่กลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์ค่ะเอฟเฟอรแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาเรียกซีรีส์อะไรอย่างใดนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะมาเรียกเป็นเขาเรียกว่าเป็น Official t ลเทลเลอนะครับผู้ชมก็คือเป็นตัวเทลเลอร์ใหม่ที่เขาเพิ่งปล่อยออกมาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะครับก็คือน่าจะเป็นเทลเลอร์ที่แบบว่าบอกเล่าเรื่องราวของ เรื่องหลังจาก EP ที่แล้วที่เราเพิ่งดูไปก็คือใช่เรื่องหลังจากนี้อาจจะมีอะไรเข้มข้นหรือเปล่าทำไมครับพึ่งปล่อยเทวเลอรอออกมา,าเราได้ดูดมีงินตื่นเต้นเดี๋ยวเราต้องไปดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรยังไงหรือเปล่าคุณผู้ชมแต่ก่อนเดี๋ยวก็ฝากคุณผู้ชมที่เพิ่งเคยเข้ามาดูช่องเรานะคะยังไงกด subscribe ไปกันนะคะกดไลค์กดแชร์ e สำหรับมดูกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เราไปดูก่อนเลยค่ะว้า โอโอนชอปกวางนะคะโปรเจกต์ฟิสต์แบ็กโปรเจกต์วิวนะโอ้ยไม่กอสและก้าวต่อไปต่อให้ฉันต้องเจ็บอีกสักเท่าไหร่ใครจะว่าไหงไงก็ตามสุดท้ายลึกในใจฉันก็ยังเชื่อในตัวเขาอยู่ดีไม่มีใครเป็นแบบกอหญ้าได้ กอยยากก็คือกอยยากอุ้ยแปลกใจเลยนะเมื่อที่ผ่านมาอะไรอะไรขึ้นหมุนรอบตัวเธอได้ขนาดนี้ขอบคุณนะคะก็ต้องช่วยอยู่แล้วสิก็คือแฟนของหนูอมจะแก่ขึ้นอีกปีหรือยังคะถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปทุกอย่างมันจะพังจู่ พ่อกับแม่ก็บอกให้ฉันมั่นกับคนนี้เฉยเลยเฮ้ย,ย,ยอิงมันเป็นคนแน่นอนหูยครั้งนี้แม่เงอจริงรอะน้ยแม่ทามอะฉลาดกว่าที่เราคิดอีกนะพวกชีวิตคนรวยอะศพไม่ต้องพยายามเข้าใจเขาหรอกอะไรที่ทําไม่ได้ก็คือทําไม่ได้เขียก้อยไปนหัวนั่กับไปที <S <S ่หมองนายนะ กูตัดสินใจว่าโคจะไม่มีเชียเลยแล้วเพื่อนมึงอ่ะช่างแม่งดิวะแตกก็แตกมึงคิดงี้จริงเหรอมึงจะให้โฟแตกจริงเหรอก้อยมึงยอมรับเหยื่อทำยังมึงก็แค่เด็กโง่เล่นกันละลายไปจ้าความรักน่าจะวยงามบ้างนะแต่อย่ามาใช้คนอย่างพี่เลยเขาคิดไปบ้างไหมอ่ะว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไงอะฉันรู้ว่ามันก็ยากนะ เขามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเลยเห็นไหมฉันบอกแล้วแต่อย่าว,วันไหวนะทุกความถูกต้องมันบีบัญสีต้องแรกมาเสมอ หนูจะแพ้ oh <my> แต่ทาจะชนะค่ะหรืว่าคั้างี้แม่ทำเกินไปจริงๆกับความสมบูรณ์แบบมันไม่มีคำว่ามากเกินไปหอบอกมาเลยมึงอยากทำอะไรอ่ะโมกูพร้อมช่วยเว้ยไม่มีใครรู้หรอกวมันจะจบยังไงจนกว่าเราจะเห็นผลลัพธ์มันกับตาอุา๊ยโอ้ย่ะแต่ฉันมั่นใจนะ เมื่อฉันมีเธอ,อนธอออ้องทำมาสำเร็จแน่โ้ยล้อดีแรงมากไปแล้วอะ่ะอ่ะเรียบร้อยนี่งไงที่กูบอกไลฟ์สไตล์ที่พวกมึงไม่เคยรู้จักโอ้ยมันจะไปเวิร์กตรงไหนวะเี่ตั้มตั้มเอาอีกเอาอีก ฉันบอกเลยว่าคุณเลนจะกลับมาจีบต่อยาแรงมากแรงที่สุดแรงว่าจะลุดไปเลยอ่ะโฮ้ยเราเพิ่งคบกันน่ะแล้วปล่อย,ยแ้ยวนี้ออกมายังไงคุณไ้ชมอีกเจ็ดตอนที่เหลือเราจะเป็นยังไงเ <c oughs> นาะอัน <c oughs> อนี้อันนี้ฉันเดานะฉันคิดว่าคอนฟิกต่ตอไปคือคนอัดที่บ้านคุณู้ชม เกียวเกียวไปเลยนี่แค่ทีเซอร์นะุณไม่ชอบแล้วโหแล้วเมื่อกี้ที่เพิ่งเพิ่งไปดูไปเมื่อกี้คอนฟ l i c ยใหอะมากแล้วแบบแล้วมันเหลืออีกเจ็ดตอนมันมีเขาติดอะไรบ้างคอนฟ l i c เพื่อนใช่เขาจะแตกคอกันคอนฟ l i ที่บ้านอีกคอนฟที่บ้านอีกอย่ามีคู่มันมันคู่มันคนที่อยู่กอย้าอีกที่เครที่ไม่อยู่กอย้า เป็นในภาคอะไรตัวละครเยอะมากตัวละครเยอะมากอะถ้าให้เราจากเรื่องนะทำลายต่อจากต่อจากอีพีห้าที่เราเพิ่งดูไปนะฉันรู้สึกว่าหลังจากเนี้ยอาจจะคบกันหลายๆคู่อาจจะคบกันก่อนนะอาจจะคอนฟิกอาจจะยังไม่มาอาจจะได้มีแบบว่ารักๆให้ก่อนให้เราได้แบบชื้นชื้นใจไปก่อนซีรีส์เขาหักหลอกให้ตายซีรีส์เขาจะชอบทําแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวมีคอนฟิกแม่มาละเดี๋ยวพอแม่รู้เอานะ พอแม่รู้ปุ๊บต้องเลิกครูมันต้องมาครูมันเนี่ยครูมันมาเลยแล้วจังหวะอะจะเป็นเรนที่แบบว่าเรนก็คือยืดหยุันใจอยู่แล้วก็ทั้งสี่ก็คือแตกกันหมดเลยโอ้โหอันนี้คือแบบอันนี้คืออะไรอันนี้คือแรงจริงจริงคือแบบทุกควดแบบโหเข็มคนมากแต่คิดอยู่ว่าคอนฟิกไหนจะทําให้ทั้งสี่คนแตกกันได้อะในส่วนของไทม์กับเรนอะเราเราคิดนะอย่าเราคิดว่าเออมันอาจจะเป็นกอย่าที่ทำให้เขาแตกกัน แต่ในส่วนของเกวินกับเอ็มเจอะทําไมเขาถึงแบบว่าแตกกันไปด้วยแปลว่าอาจจะมีการแปรพักหรือเปล่าอาจจะมีการแบบว่าฟังเอออันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าที่เราเห็นในเทลเลอร์ไปก็คือเกวินน่ะก็ไปคบกับคนิงตัวเล็กด้วยซึ่งก็เป็นเพื่อนของกอย่าซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าทามกับเกวินก็อาจจะบุงไปอีกทีมหนึ่งแล้วก็จะทิ้งเอ็มเจกับเลนไว้เฮ้ยเราแปลกใจนะว่าทำไมเอ๊ะ ทำไมเขามาปล่อยเทลเลอร์เอาตอนนี้วะเลเมอร์ซีวิออนไปแล้วตั้งอีสี่ผีเลยเออแล้วคือแบบอ๋อพอได้มาดูอ๋อมันมีอะไรมันเยอะมากเป็นแบอกว่าจะได้ดูอะตระกูลปริมาณอนันต์อะของเขามันยิ่งใหญ่แล้วเทลเลอร์ที่ออกไปตอนแรกก็คือออกหมดแล้วนะออกหมดแล้วเขาบอกว่าที่เทลเลอร์หนึ่งอะคือออกไปหมดเลยอะหมดเลยจริงๆอะลก็เยตอนนั้นนๆคงใส่อย่งว่าเทลเลอร์เทลเลอร์จะออกมาอีกวะทำไมเทลเลอร์ต้องออกอีกอะ ก,ก,กูบอกว่าฉันก็บอกว่าเทเลอร์หนึ่งอะแม่ในเนี้อห่านี้นนะหมดแล้วนะไม่แต่คือมันไม่เคยมีเราไม่เคยเห็นไงไ<ม>ว่าเนี่ย<ม>แบบว่าไม่ไม่แบบว่าปล่อยซีรีส์ออนแล้วมาปล่อยทเทเลอร์ตามหลัง <มา S 2> อันนี้มนไม่ค่อยเห็นเราก็เลยแปลกใจว่าวันนี้ถ้ามีเขาถึงมบปล่อยว่ะแต่พอได้ไปดูอ๋อเกใจแล้วว่าหลังจากเนี้ยเจอเลยเจอเลยแล้วคอนฟิกที่ใหญ่สุดคงจะเป็นไม่พ้นเรื่องของคุณแม่แน่นอนแม่แลวแม่อ่ะพี่ซินดีอ่ะ เล่นแบบพี่ซีนี่ออกมาแค่แบบว่าซีนแล้วแบบแค่เนี้ยไม่มีแบบหรอกดูรู้สึกถึงแบบความยำนาดเจามแบบแรงกดดันที่แบบมหาศาลพุ่งไปที่ทามอะไรเงี้ยเหมือนฉากนั้นอ่ะผ้าหยิบผ้าแล้วแบบขนลุกมากเอาไปเก็บที่เดิมนะแล้วก็ส่งคนดูทามนะนโดยสอกที่โรงเรียนพูกแค่เนี้ยซีแค่ั้นเลยกลัวเลยแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่เราแบบคาดเดากันตั้งแต่จบอีพีแล้วก็คือพี่เรนใช่พี่เรนกลับมาแล้วรอบนี้ไม่ได้กลับมาแบบธรรมดาเขากลับมารอบนี้กลับมาแบบยิ่งใหญ่อ่ะคุณผู้ชมกลับมาแบบฉันจะเอาของของฉันน่ะเออใช่เลมนนคือแล้วมันมีแบบตอนที่เราหอกกันอน่ะเหมือนฉันได้ยินแบบคำพูดคำหนึ่งว่าไอเด็กของขกันไอเด็กของของเรนเออฉันนี่มันกันนั้นอาจจะเป็นปมในใจของเรนก็ได้ที่มีตั้งแต่วันที่ตุ๊กตาของเขาขาดไปอ่ะ เรามีเขาไม่ยอมนะตรอนมีเขาไม่ยอมแล้วนะเขาโตขึ้นนะแล้วคุณผู้ชมตัดใจไม่ลงแหละคงไม่ยอมขอเก็บหนูไว้ทั้งสองคนได้ไหมนางเอกไม่เห็นไงแต่คนดูอย่างเราเห็นไงจะให้ฉันเลือกได้ยังไงเนี่ยเมื่อฉันก็เป็นทีมเรนมาก่อนใช่แล้วก็เพิ่งจะเปลี่ยนมาเป็นทีมไทม์ไม่กี่อีพีไม่กี่อีพีมกีแล้วอีพีตอไปจะให้ฉันไปอยู่ทีมไหนคุณผู้ชม อ่ะคุณผู้ชมอยากรู้ก่อนว่าตอนนี้คุณผู้ชมอยู่ทีมไหนคุณผู้ชมจะบอกว่าอยู่ทีมทามแต่ใครใครมีทีมทามคอมเมนต์มาหรือว่าที่ใครไม่ทีมเลยก็คอมเมนต์มาเราอยากรู้ไงคุณผู้ชมเพราะเราเลือกไม่ได้แต่ชอบมีคุณผู้ชมบอกว่าทามาพูดกับย่าถูกแล้วแต่ลินคูดกับผมว่าเอาพารองมาบอกคนดูเราเจริญเราเราเหยียบสองเรือตอนเนี้ยเราขึ้นสองเรือแล้วคุณผู้ชมสััสสองมือเหยียบแล้วสองแครมแล้วก็ ในเทเลมเมื่อกีมีประโยคเด็ดหลายประโยคมากอย่างอย่างเช่นตอนที่ทาน่าจะอยู่กับคุณยายไหม ừ ừ ừ คุณคุณยาคุณย่าอย่าอ่นไหวคุณย่าคุณยาย่บอกว่าอย่าอ่อนไหวถ้าทําในสิ่งที่ที่ถูกต้องอะ่ะ <ừ> มันจะต้องแลกมาด้วยบางสิ่งสเสมอ ừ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  แต่งนั้นคือแบบว่าเรื่องเนี้ยกว่าที่เขาจะได้เนี่ยพิสูจน์เรื่องความรักกันกว่าจะแบบมั่นคงในการรักกันอ่ะแปลว่ายังต้องผ่านอะไรอีก เยอะมากๆยังจะต้องเจอบทเรียนยังจะต้องเจอคอนฟ lict อ,อีกมากมายกว่าที่เขาทั้งคู่จะได้มาคบกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอีกเยอะแต่ที่เราแอบเห็นก็คือเอ่อคาแรคเตอร์รของไทม์เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้วเนาะนอนพื้นกูโตขึ้นน,นอนพื้นนอนหน้าบ้านคือแบบว่าแต่งชุดชั้นชุดธรรมดาวัดยอมามากทุกอย่างถ้าสังเกตคือคาแรคเตอร์แทบจะทุกคนเลยคาแรคเตอร์แบบเปลี่ยนไปนิดนึงเปลี่ยนไปจากเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็ คงจะต้องไปรอหลุนในวันที่ซีรีส์มาเอออาดูแลยจะบอกว่าเห็นเทลเลอร์นี้แล้วอยากดูมากอยากดูมากขึ้นเดิมเพิ่มความอยากดูขึ้นไปอีกประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนต้องกดสับกระดิ่งไว้เลยเพราะว่าช่องเรามาแน่นอนใช่แล้วก็มีน้องมีมีน้องนี่แหละเอ่อน้องๆแฟนคลับซีรีส์นี่แหละก็ส่งส่งเดลิคเมสเซจมาในอินสตาแกรมของชานว่าแบบตอนที่เทลเลอร์ออกเลยบอกว่าพี่หาพี่พี่ต้องทำนะใหญ่พี่รีบทำมากเลยแล้วพี่ห้าวกับพี่ตาตอนแรก็แบบ อาะไรขนาดไหนล่ะเออ,อะไรทำไมน้องถึงถึง<ไ>ส่งสมาแบบนี้แล้วก็พอได้มาดูอ๋อตามเปด้จริงอ่ะขนาดขนาดเอาให้แล้วก็กดบอดตาไว<อ>้ต่อทุกเซียววุอ่ะเป็นแบบสำคัญหมดเลยอะ่ะจริงอยู่ในช่องบ้านของพี่เรนอยู่ในช่องของบ้านของดิวแล้วแบบทำไมเขาคุยอะไรกันเยอะๆมะวันนี้ซึ่ก็แบบ เข้าไปเคลื่อนหรอเข้าปัดออกเลยกใช่เข้าปัดออกเลยซะแบบโอ้โหแต่ฉันทวีตทวีตขึ้นเห็นขึ้นเห็นอยู่แล้วแล้วก็ขึ้เห็นเลยแล้วแบบก็มันรอๆขนาดเนี้ยฉันเลยแบบโอ้ยต้องรีบปัดออกเพราะแบบโอ้ยสปอยแล้วน้าฝีเฮียโอ้โหอันรี้คนรีมันเยอะๆฉันเลยต้องรีปอกฉันเล่นไม่ได้เลยวันนี้ก็ ิดว่าทุกคนอนะ่ะคงอยากดูเหมือนกันแล้วก็ทุกคนคงจะรุ้นเหมือนกันก็เดี๋ยวยังไงเราไปดูปรพ,พร้อมๆกันนะคะในวันเสาร์นี้เนาะก็ยังไงฝากซีรีส์ด้วยนะคะสำหรับเอฟโฟร์แทรนตอนนี้ได้ทำหนังที่5แล้วนะคะ<ไ>ใครยังไม่เคยดูเนี่ยก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ในแอปพลิเคชัน View นะคะผู้ชมแล้วก็ยังไงฝากรีคชั่นของพวกเราด้วยนะคะมาสนุกมาจอยกับพวกเราได้นะคะทุกวันอาทิตย์นะคุณผู้ชมเจอเลยเรื่อนของเราลงแน่นอนขอแค่เพียงคุณผู้ชมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับพิมียปุ๊บ คุณผู้ชมจะได้แบบว่ามาสนุกของพวกเรานะครับผู้ชมม่วนเวอร์โอเคสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะพีกมาพี่บัวเปิดเปิดหน่อยสิ